ดูดิว่าผมซีเรียสเรื่องการนอนมากแค่ไหน อาทิตย์เดียวผมสั่งหมอนมาละ4ใบ5ใบมาลอง test ว่าสรุปแล้วผมเหมาะกับหมอนแบบไหนวะนี่นะเรื่องหมอนนี่เป็นเรื่องระดับประเทศนะการนอนคือสิ่งที่สำคัญมากๆ superpower ของมนุษย์นะครับนอนสามารถตื่นขึ้นมา reset ทุกอย่างได้ reset สมองใหม่ได้ reset ร่างกายใหม่ได้การนอนสำคัญที่สุดเนี่ยเดือนเดียวผมสั่งหมอนมาเท่านี้มา test แม่งทุกแบบเลยเดี๋ยวจะไล่ให้ดูทีละแบบจะรีวิวให้ดูทีละอันเลยว่าอะไรเป็นยังไงบ้างเริ่มจากตัวนี้ก่อนตัวนี้ยังไม่ได้ test นะเพิ่งสั่งมาเพิ่งมาถึงวันนี้อันนี้เป็นของ b w e l ผมก็เลยไปศึกษาเรื่องหมอนมาเยอะนะหลังจากเหตุการณ์นั้นมาคือการนอนหมอนที่ดีกับสรีระเราอะคือการนอนที่โคตรสบายคือชีวิตเปลี่ยนจากแบบเหมือนนอนแล้วเฮ้ยทำไมมันไม่สบายมันนอนไม่ลึกวะทำไมตื่นบ่อยทำไมตื่นมาแล้วปวดหัวแล้วผมมาใส่วูฟอะผมรู้เลยว่าการนอนดีไม่ดีมัน track ไว้หมดเลยตัวนี้เป็นหมอน Memory Foam นะหลักๆหมอนในไทยตอนเนี้ยก็จะมีอยู่แบบเป็นแบบขนเป็ดใช่ไหมเป็นขนสังเคราะห์เป็นแบบนุ่นสังเคราะห์ Memory Foam แล้วก็ยางพารามีอยู่ประมาณแค่นั้นแหละตัวนี้เป็นแบบ Memory Foam เดี๋ยวลอง test ดูดิใครที่แบบนอนหมอนสูงๆแล้วรู้สึกปวดคอแสดงว่าคุณเป็นคนแบบเดียวกับผมของ b w e l นี้นะครับเป็นแบบ Memory Foam เฮ้ยโอเคนะเป็นแบบหมอนต่ำไม่หนามากใช่ไหมจะบางๆอันนี้โอเคตัวนี้ถือว่าได้ผ่านตัวนี้ผ่านตัวนี้ผ่านครับเป็นหมอนแบบไม่สูงมากหนาประมาณแบบไม่เกิน8เซนติเมตรอ่ะคือกำลังดีตัวนี้ด้วยความที่มันเป็น Memory Foam นะครับการนอนลงไปเนี่ยมันจะหัวจะยุบลงไปตามสรีระเห็นปะหมอนที่ดีสำหรับผมแล้วกันควรเป็นหมอนที่แบบมันยุบลงไปตามสรีระอันนี้เดี๋ยวจะไป test มาเพิ่มว่าผ่านไหมตัวนี้ต้องไป test ก่อน Be Well Ergonomic แต่เบื้องต้นให้ความสบายประมาณ8เต็ม10